พี่บอลจะทำอะไรนะ
เก็บใบชา
เก็บใบชา เก็บได้ด้วยเหรอ เก็บแล้วใส่ไหน ใส่ในตะกร้าเหรอ
มุมนี้ป่ะ
เดี๋ยวตะกร้า ต้องสะพายตะกร้าดีๆไหม
ใช่
เอาออกก่อน
แ
ครับ ถึงไหมถึงไหมใส่ตะกร้า
นี่这个好看吗？
เออเออเออเท่มากเลย
รูปที่แบบไม่ได้
พอแล้วไม่ต้องเก็บเยอะ
เก็บใบชา
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
ทำไม
พี่บอลจะเก็บไปทำอะไรอ่ะ
เก็บไปเลี้ยงกิน
เก็บไปปลูกกินเหรอ
เก็บไปปลูก
ทำไมเก็บเยอะจังคะ
จะไม่มีกิน
เดี๋ยวไม่มีกิน เอาไปให้ใครกินอ่ะใบชา
ต้องใช้มินิ
ใช่เขาให้อยู่แค่ 10 minutes